1 อย่าเดินตามรอยเท้าใครโดยปราศจากการออม เราอาจได้แรงบันดาลใจจากบรรดามหาเศรษฐีและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆ คน และเก็บมาเป็นแบบอย่างเพื่อเดินตามรอยพวกเขาเหล่านั้น 2 อย่าเสี่ยงลงทุนถ้าไม่พร้อมเรื่องเงินออม หากคุณมีความคิดที่จะลงทุนธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการกู้เงินกับสถาบันการเงินต่างๆ โดยที่เงินในบัญชีของคุณมีน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของการลงทุนในครั้งนี้
3. วางแผนทางการเงิน และทำให้ได้การออมประสบความสำเร็จไม่ได้เลย หากขาดซึ่งการวางแผน นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จในด้านการเงินส่วนใหญ่มักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน 4. ควบคุมตัวเองให้ได้ เมื่อมีวินัยทางการเงินที่ดีแล้ว อีกข้อหนึ่งที่ควรมีก็คือ ความอดทนและยับยั้งชั่งใจนั่นเอง หากคุณทำไม่ได้ คุณจะประสบความสำเร็จในการออมไม่ได้เลย